สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา test รอก GAUDY นะครับผม การใช้งานของรอก GAUDY การตีนะครับผมจุดสำคัญของรอก GAUDY นะครับมีสิ่งเดียวนะครับที่รอกอื่นไม่มีนะครับผม คือการตีไม่ฟู่คืออะไรนี่ ก็คือขนแปรงนะครับผม ขนแปรง ที่บอกแล้วว่าตอนแรกแล้วที่อยู่ในกล่องนะครับเห็นไหมครับผมขนแปรงที่พี่แถมให้4อัน นะครับผม นะครับนี่ฮะใส่ลงไปได้นะครับผมปึ๊บ เห็นไหมครับ4อันนะครับผมตัวนี้แหละครับผมมือใหม่ไม่ต้องกลัวเลยตัวนี้จะช่วยให้ไม่ฟู่นะครับผมมือใหม่ตกรอกตกปลานะครับผมสบายนะฮะ เดี๋ยวจะตีให้ดูนะครับผม ไม่ได้ปรับหน่วงด้วยนะครับ ไม่ได้ปรับหน่วงนะครับไม่ได้ปรับหน่วงเลยนะครับเดี๋ยวดูได้นะครับผมนะ เห็นไหมครับไม่ฟู่เลยนะครับมือใหม่ไม่ต้องกลัวครับผมไม่ฟู่เลยนะครับประสิทธิภาพของขนแปรงครับบูทแปรงนี่ครับผมสุดยอดนะครับไม่ต้องกลัวเลยครับ ไม่ฟู่เลยนะครับเห็นไหมครับ ตีง่ายมากๆตีง่ายมากๆนะครับผม เรียกได้ว่าคนไม่เคยตกปลาเนี่ยมาจับรอกตีก็ตีได้เลยนะครับผม ดูอีกทีนะครับผม เห็นไหมครับผม ไม่ฟู่ครับผม นี่ชี้ให้ดูจ่าๆเลยครับไม่ฟู่ฮะ อันนี้ยังขนาดไม่ใส่หน่วงแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวต่อไปผมใส่หน่วงแม่เหล็กให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูนะครับผมว่าใส่หน่วงแม่เหล็กแล้วยิ่งตีง่ายเข้าไปอีกนะครับผม ครับใส่แค่4กิกนะครับ4กิก1ครับ2 3 4ครับผม นะครับ แล้วก็ตีนะครับ ตีธรรมดาธรรมดาเลยครับผมเห็นไหมครับ ยิ่งไม่ฟู่เลยครับผม เห็นไหมครับสุดยอดครับตัวนี้ครับสุดยอดแล้วครับผมนะครับนวัตกรรมใหม่นะครับของรอกนะครับผมของรอกหยดน้ำไม่มีใครเหมือนบอกได้เลยครับเดี๋ยวลองมาดูอีกตัวนะครับผม ตัวนี้เป็น GAUDY เหมือนกันแต่ไม่ได้ใส่บูทขนแปรงนะครับผมดูนะครับเดี๋ยวผมจะตีให้ดูครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับเห็นไหมครับ GAUDY เหมือนกันนะครับแต่สีแดงนะครับผมนะครับ GAUDY สีแดงนะครับผม นะครับตีธรรมดานะครับผม ตีออกไปนะครับผมแต่ตัวนี้นะครับไม่ได้ใส่บูทนะครับเปิดให้ดูเลยจะๆนะครับ นี่ครับ นิดนึงครับผมนะครับนิดนึงครับเป็นรอกใหม่เอี่ยมเลยนะครับผมขออนุญาตนิดนึงครับรอกใหม่นะครับ รอกใหม่แกะกล่องเลยนะครับผมนะครับผมไม่ได้ใส่นะครับใหม่เอี่ยมทุกอย่างเลยครับ ครับผม ครับ นี่นะครับ ไม่ได้นี่ครับดูนะฮะ ไม่ได้ปรับหัวเหล็กนะครับ นะครับ ฟูนะครับนี่คือตีธรรมดานะครับคนใช้งานไม่เป็นหรือเพิ่งเริ่มใช้เนี่ยกลัวมากอาการนี้กลัวมากๆนะครับคือตีแล้วฟู่นะครับผมแต่เมื่อกี้สาธิตให้เห็นแล้วนะฮะว่ารอก GAUDY ประสิทธิภาพของบูชขนแปรงของเราเป็นไงครับเห็นแล้วว่าสุดยอดครับ เดี๋ยวเราก็ได้ดูได้การตกปลาต่างๆที่เคยลงไปให้ดูครับไม่ว่าจะเป็นปลาต่างๆปลากระพงปลาชะโดที่เราอัดให้ดูนะครับสุดยอดครับและตัวนี้น้ำหนักเบาครับแถมแต่งด้วยนะครับผม แถมรับประกันซ่อมฟรีอะไรฟรี1 ปีด้วยนะครับ